สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านครับผม Boonbaramee98 Channel นะครับใน EP นี้นะครับ เราจะมาส่องพระแท้นะครับ แล้วก็พระ สวยงามแล้วก็พระดีๆ อีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ผมได้มาแล้วก็เป็นที่น่าสนใจนะครับ นี้เป็นพระศิวลีนะครับ มหาลาภนะครับของหลวงพ่อพรหมนะครับ หรือ พ่อท่านพรหมนะครับ ธรรมธิโรนะครับของเกจิดังสายใต้นะครับ ของวัดพลานุภาพ จังหวัดปัตตานีนะครับ เหรียญนี้นะครับสร้างเมื่อปี 54 นะครับ 54 ฉะนั้น ท่านที่อยู่ในโซนใต้นะครับ คงจะได้ ทราบอยู่แล้วนะว่าเหรียญ หลวงพ่อพรหมเนี่ยนะครับ มีพุทธคุณเป็นอย่างไรนะครับ ท่านจะเป็นชื่อเสียงในด้านของการ หนังเหนียวยิงไม่เข้าอะไรทำนองนี้นะครับ ใครที่เป็นทหารตำรวจเนี่ยน่าจะมีไว้ได้นะ แล้วก็มีเรื่องมีประสบการณ์ต่างๆครับท่านที่คนที่ เคารพบูชาแล้วก็ศรัทธาในตัวของ หลวงพ่อท่านนะครับ เป็นเหรียญที่สวยนะครับ เป็นทองแดงนะครับ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับ เป็นเหรียญที่สวยอีกเหรียญหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ เป็นนั่งพาน นะครับ เป็นพระศิวลีนั่งพานนะครับ รุ่นมหาราบ เป็นรุ่นแรกนะครับ นี่เป็นรุ่นแรกที่สร้างในลักษณะแบบนี้ แล้วก็สร้างปี 54 ของหลวงพ่อผมนะครับ ที่วัดพลานุภาพนะ จังหวัดปัตตานีนะครับ เดี๋ยวเรามาส่องดูใกล้ๆกันอีกทีหนึ่งนะครับเรามา ดูรายละเอียดกันอีกทีหนึ่งนะครับ ครับ รู้สึกว่าผมกดลงว่าผมเก็บลงไป ใส่เยอะใช่ นะครับ เรามาดูนะ นี่นะครับ สองเหรียญนี้เหมือนกันนะครับ ผมให้ดูสองเหรียญเป็นเนื้อทองแดง สวยนะครับ เป็น พระศิวลีนั่งพานนะครับ รายละเอียดของเหรียญเนาะ นะครับ รายละเอียดของเหรียญนะครับ จุด เม็ดกลมๆอยู่รอบซุ้มนะครับ รอบซุ้มนี้ก็จะสวยงามนะครับ นี่ปี 54 เป็นปีลึกนิดนึงนะครับ แต่ก็ยัง ผมว่าหายากแล้วนะ หายากแล้วนะ อันนี้ผมได้มานี่ก็เป็นเหรียญแท้นะครับ ผ่านพิธีปลุกเสกนะครับ เรียบร้อยนะ เป็นเหรียญแท้นะครับ นะครับ ท่านใดที่ ศรัทธาท่านนะครับ ที่เคารพนะครับ แล้วก็ศรัทธานะครับ สามารถที่จะดูรายละเอียดใน LINE Shopping ได้นะครับ สังเกตนะครับว่าซุ้มข้างบนเองเนี่ยนะครับ ซุ้มข้างบนเองจะมี รูปพระพุทธรูปอยู่ตรงนั้นด้วยนะครับพระพุทธเจ้าอยู่ตรงนั้นด้วยนะครับ โอเคนั่งพานนะครับนั่งพานด้านหลัง นะครับก็จะเป็นยันแล้วก็ตอกเลขนะครับตอกเลขทุกเหรียญนะครับ2532นะ ตอกยันนะครับแล้วก็เขียน พ่อท่านพรหมนะครับวัดพลานุภาพจังหวัดปัตตานี2554แล้วก็มีตอกนะครับตอกโค้ดไว้ตรงนี้ด้วยข้างล่างฐานนะครับ นี่ครับนี่คือดูความตึงของผิว นะครับผิวทองแดงนี่ผิวทองแดง นะครับเป็นเหรียญอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่เป็น ผมว่าหลายท่านนะครับคง รู้จักกับ หลวงพ่อพรหมนะครับ ธรรมธิโรนะครับเป็นอย่างดีนะครับสายใต้พระเกจิอาจารย์ดังว่าสายทางสายใต้ปัตตานีนะครับทหารตชด.ต่างๆนี้ก็ผมว่าท่านคงจะมีนะครับมีติดไว้ติดกายไว้แน่นอนนะครับ ด้วยบารมีของหลวงพ่อนะครับก็ ท่านใดที่สนใจก็สามารถเข้ามาดูได้ที่ LINE Shopping นะครับเดิน มาเลือกดูได้นะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับก็ขออนุญาตไว้แค่นี้ครับขอบคุณครับ